กราบสวัสดีนะครับ อยู่หัวเนื้อนะผม ART com นะครับผมนี่เกมที่มีชื่อว่า Soul Knight กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมมา สอนวิธีการออนไลน์ระยะไกลนะครับ ปกติ Soul Knight จะ จะจะเล่นนะครับ จะเล่นออนจะเล่นแบบ เออเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับ ถ้าในตัวเกมตอนปกติเนี่ยมันไม่มีนะครับ แบบถ้าจะเล่นก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมเรากดไปที่ LAN Co-op นะครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับ มันจะมีวิธีแรกนะครับ การใช้ นะครับ การใช้ Wi-Fi ผ่าน Wi-Fi เดียวกันนะครับ network เดียวกันเนาะเออ Wi-Fi เดียวกันก็ กดคนหนึ่งกดสร้างห้อง คนหนึ่งก็กดจอยเกมอะไรก็จะเห็นนะครับ แต่มันไม่เห็นนะครับ มันเลยแบบแบบนี้มันก็ไม่เห็นเนาะเออเออมันมันก็เห็นแหละ ถ้าแบบอยู่ Wi-Fi เดียวกันอะไรกันก็เห็นนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ใช้แบบ อีกอีกเครื่องหนึ่งปล่อย hotspot เล่นด้วยกันอะไรได้เนาะเออ แล้วก็กดสร้างห้องอะไรตามปกติมันก็เล่นได้ตามปกติเลยครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการออนไลน์ระยะไกลนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้นะครับ Soul Knight ก็ ในการ support เรื่องออนไลน์ระยะไกลมาอย่างหนึ่งนะครับ ปกติแต่ก่อนต้องใช้ Soul Knight Host นะครับ Soul Knight Host ตัวหนึ่งเนี่ยมันยากนะครับ มันก็เลยแบบเออตัวเกมก็เลยแบบพัฒนาก็เลยแบบให้ใส่ ip นี้ได้นะครับนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้เดี๋ยวมีคลิปเด้งขึ้นมาให้ดูนะครับ อันดับแรกครับ การที่เราจะ เล่น Soul Knight ออนไลน์นะครับ เราต้องมี Zero Type วันนะครับ อันนี้ชื่อผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค เมื่อขึ้นรูปไปดูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แอป Zero Type วันกันเลยนะครับ ไปไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แอป Zero Type วันกันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ Zero Type วันถ้าใครไม่มีอะไร มันจะไปขึ้นอะไรแบบนี้นะ มันจะไปขึ้นว่า Soul Knight ออนไลน์อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมลบไปดู ลบไปเลยนะครับ อ่ะดีดิเสร็จยัง ลบไป ลบ <laughs> บอกกันเป็นไรนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรากดบวกนะครับ โอเค เจว่า Network ID นะครับ อันนี้ก็อย่าสนใจนะครับ ให้เรากดใส่ตรงช่องสองที่ผมบอกตรงนี้นะครับ ใส่ เลขใส่เขียนตามนี้เลยครับ เขียนตามนี้ไปเลยครับ สาม อี สาม อี เอฟ เอ ห้า ซี ดี แล้วเนี่ย เออ ซี ดี เจ็ดแปด อะไรพวกนี้ก็ใส่ไปใส่ใส่ไปนะครับ <coughs> โอ้ยอันนี้มัน D หรืออะไร มัน D หรือ B ปะ เออ B ถูกแล้ว โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนให้ทุกคนเนี่ยทำการไปดูช่องด้านล่างนะครับ จะเห็นว่า add network ตรงนี้ข้างล่างนะครับ ข้างนี้นะครับ โอเค นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะ โอเค กดบวกไปเลยนะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จนะครับ จะเห็นว่า Network Name นะครับ จะเป็นในชื่อนี้ครับ โอเค มันยังไม่เป็น Soul Knight Online มันยังไม่เป็น Soul Knight Online นะครับ ให้เราทำการแตะติ๊กตรงนี้นะครับ หนึ่งรอบนะครับ โอเค Soul Knight Online แล้วก็นะครับ เว็บอะไรไม่ใช่เว็บดิ โอเค ก็ Discord จี จี ของ Soul Knight นี่ก็เป็น Discord ของทาง Soul Knight เนี่ยเออไปดูเอานะครับ ใครอยากดูไปดูเอานะนี่มันทิ้งลิงก์ให้ดูนะครับ เอาเลยนะครับ แบบนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ให้เรากดทำการเปิดไปเลยนะครับ ให้มันขึ้นรูปกุญแจทางทางทางขวาบนนะ ตรงนี้โอเคเห็นไหมนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เรากดเข้าเกมไปเลยนะครับ โอเค ผมขอเข้าเกมมันนะ ไปไปที่เกมมันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เข้าเกมมาที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแบบชิลลี่รูมกำลังแบบวิ่งอยู่นะครับ เจ้าเจ้าเหมียวน้อยตัวเดิมนะครับ เมื่อกี้น้องพี่รามหายไปไม่รู้ เออรอก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เออมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่กดคำว่า LAN Co-op ได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นก็กดคำว่า โอเคเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมกดนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณให้เพื่อนสร้างนะครับ โอเค ถ้าเกิดสมมตินะ อันนี้ผมเป็นคนสร้างก่อนนะครับ สร้างก่อนใช่ไหมผมก็ใช้ <coughs> ผมสร้างเลยนะ ตรงนี้ผมสร้างเลยนะครับปึ๊บเนี่ย โอเค เลเวล โอเค อันนี้ไม่ต้องสนใจ กดไปเลย อันนี้ผมเล่น ผมผมเล่นค้างไว้นะครับ โอเค เราให้มันวิ่ง วิ่งเสร็จไปหนึ่ง โอเค เสร็จนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ให้ทำการเปิดอะไรเปิด โอเค Zero Type One เปิดเลยนะครับ เปิดให้มันขึ้นนี่ครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็จากนั้นก็ให้เพื่อนจอยเข้ามานะครับ เอาแล้วเพื่อนจอยเข้ามาทำไงนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ของเพื่อนจอยนะครับ โอเค กดออกแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาถึงของคนจอยนะครับ คนจอยจอยยังไงก็กดคำว่า LAN นะครับ LAN co-op <coughs> แล้วเกิดคำว่า join in game นะครับ เอ้ยไม่ใช่ join ยังไม่ join in join อย่างเดียว join เกมโอเคกดเข้าไปนะครับ โอเค แล้วเราก็มาที่ทางขวานะครับ ตรงสีเหลืองๆนี้ครับ ให้เรา search ip ไปเลยนะครับ ก็ใส่เลขไปนะครับ อันนี้ก็ใส่เลข เลขไปนะครับ โอเค แล้วกดติ๊กถูกไปนะครับ มันก็จะขึ้นเลขห้องเลขอะไรนะครับ อันนี้ตามที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมแบบมีคลิปเด้งขึ้นมาเนาะ เออ คลิปตอนที่มันขึ้นห้องจะขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเด้งขึ้นดูนะ อ่ะ โอเค เมื่อคลิปเด้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วเมื่อคลิปแบบผมไปดูนะครับ เออ ใครที่ตอนแรกไม่ขึ้นเนี่ย ก็ให้เราทำการแบบกด reset reset ปุ่มเขียวไปเดี๋ยวขึ้นมาเองนะครับ และถามว่า ip ที่เราหาไอ ip เราจะต้องกดจอยเนี่ย มันหาจากไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ zero type one เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ มาดูนะครับว่า ไอ พี ของเราที่ต้องใส่ก็ใส่ตรงไหนนะครับ มาดูที่ของ มุมขวาล่างนะครับ เห็นไหมจะเป็นเลขอะไรเลขอะไรนะครับ อันนี้ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ผมจะไม่เปิดนะครับ อันนี้ของทุกคนจะเห็นเลยนะครับ ไอ พี ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะใส่นะครับ ถ้าเราจะใส่ ไอ พี นะครับ ที่จะจอยที่จะเล่นนะครับ ต้องเป็นคนหัวห้องที่สร้างนะครับ ใครที่สร้าง หัวใครที่สร้างแบบ ใครที่สร้างเกมในเกมนั้นที่จะแลนกันนะครับ เหมือนคนแบบเหมือนสมมติผมสร้างนะครับ ผมก็ต้องเอา ไอ พี ของผม ไอ พี ตัวเนี้ยที่ผมบอกไปให้เพื่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนกดจอยแล้วใส่ ไอ พี มานะครับ ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้เนาะ อย่าไปเอา ไอ พี ของตัวเองนะครับ อย่าไปเอา ไอ พี ของตัวเองไป search ของตัวเองนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ยกเว้นในกรณีที่ ไม่มีกรณีหรอก ยกเว้น ยกเว้นแบบว่าเราเป็นคนสร้างนะครับ แล้วก็เอาเราต้องเอา ไอ พี นี้ไปให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนจอยเข้ามานะครับ คนที่จอยก็ต้องเอา ไอ พี ไอ พี ของคนที่สร้างห้องนะครับ คน คนที่สร้างปุ๊บก็เอา ไอ พี ของคนที่สร้างนะครับ ไปใส่ก็ได้แล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครที่ จะเปิด อันนี้ผมแนะนำนะ ใครที่จะสร้างห้องสร้างอะไรเล่นเกมนะครับ ผมแนะนำให้คนที่เป็นอินเทอร์เน็ตแรงๆนะครับ และมือถือดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะเกิดอาการกระตุกและ lag ได้นะครับ อันนี้ผมเคยไปเจอมาแล้วตอนเล่นกับเพื่อนผมนะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณแบบ ขอบคุณแบบบางคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการออนไลน์โซไนท์ด้วยนะครับ อันนี้ผมแบบไปหาทั้งในเฟซแล้วก็ ทั้ง YouTube นะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันเนาะ